งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เป็นงานแสดงยนตรกรรมที่ทุกบริษัทต่างให้ความสำคัญ ยกระดับงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เทียบเท่ากับการจัดงานมอเตอร์โชว์ระดับโลก
สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพงานแถลงข่าว Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 36 นะครับ ปีนี้ธีมของเรา Art of Auto นะฮะ ธิการราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คุณประเสริฐ
สวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าว ครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติร่วมแถลงข่าว บางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 36 ในวันนี้นะครับ งานมอเตอร์โชว์เนี่ยเป็นงานที่ ช่วยเสริม แล้วก็บ่งบอก <coughs> ถึงความยิ่งใหญ่ ของอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราที่จะเติบโตได้จนทุกวันนี้
ฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่า ภาคภูมิใจ สำหรับประเทศไทยเรา นะครับ ที่บริษัทแม่ทั้งหลายแหล่ให้ความสำคัญตรงนี้
งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เป็นงานแสดงยนตรกรรมที่ทุกบริษัท ต่างให้ความสำคัญ ยกระดับงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เทียบเท่ากับการจัดงานมอเตอร์โชว์ระดับโลก ซึ่งเป็นงานเดียวในประเทศ ในฐานะ งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้อุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศ ทัดเทียมเท่ากับระดับโลก ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้สื่อมวลชนทุกท่าน บริเวณห้องจูปิเตอร์ 15 และ 16 ซึ่งเป็นห้องเดิมเหมือน ปีที่แล้ว ด้วยความพร้อมของระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ผมคิดว่าสามารถอำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชนทุกท่านได้เป็นอย่างดี รวมถึงการลงทะเบียนสื่อมวลชน กลุ่มสายข่าวยานยนต์ ที่ลงทะเบียน สามารถลงทะเบียนมาล่วงหน้านะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ www.bangkok-motorshow.com เรื่อง Art of Auto นะครับคือสิ่งที่เราใช้คอนเซปต์นี้นะครับก็เนื่องจากว่าในต่างประเทศก็ดีนะครับในการพัฒนาเรื่องของการดีไซน์รถปัจจุบันเนี่ยมันก็เข้ามาเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่า จะเป็นการดีไซน์ภายในเส้นสายนะครับของแดชบอร์ดก็ดีของเบาะก็ดีของอุปกรณ์เรื่องของเกียร์ก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มีการพัฒนานะครับเมื่อก่อนนี้จะพูดกันง่ายๆว่าเราจะไปให้ความสนใจกับรถสปอร์ตที่เป็น luxury จริงๆที่เป็นราคาแพงแต่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นก็ดีค่ายเยอรมันก็ดีนะครับค่ายอเมริกาก็ดีเนี่ย ก็เป็นการดีไซน์ที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความสวยงามแล้วบนความสวยงามนะครับก็จะมีเรื่องของระบบการ safety เกิดขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสวยงามอย่างเดียวนะครับเมื่อเกิดอะไรขึ้นใน cockpit ห้องผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับก็ต้องมีความปลอดภัยครับนั่นคือนโยบายแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บริษัทรถยนต์ทุกบริษัทให้ความใส่ใจและให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับ ถ้าเป็นรถเด่นๆนะครับทางค่ายเยอรมันณเวลานี้เนี่ย ก็ทั้งค่ายญี่ปุ่นนะครับค่ายยุโรปแล้วก็ค่ายอเมริกาเนี่ยก็มีรถ ตัวใหม่นะครับที่เป็นรุ่นล่าสุดของเขาทั้งพร้อมขายแล้วก็ในอนาคตกำลังจะขายก็ได้ถูกนำเข้ามาในงานของเราเหมือนกันแต่รายละเอียดลงไปใน detail นะครับ เรายังก็ขอให้ติดตามในงานบางกอกมอเตอร์โชว์เราแล้วกัน